ผมเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศนะครับว่า ขณะนี้เนี่ย นะครับ ผมได้ไปพบผู้ใหญ่นะครับระดับประเทศนะระดับประเทศ แล้วก็พี่ยักษ์เอง ก็ได้ไปพบผู้ใหญ่นะครับระดับประเทศเช่นเดียวกันนะ ก็ได้รับคำสั่งโดยตรงให้พี่ยักษ์เนี่ย ดำเนินคดีนี้อย่างตรงไปตรงมานะครับพี่ยักษ์ก็คือพันตำรวจตรีณัฐพล ดิษยธรรมหัวหน้าคดีชุดสืบสวนสอบสวน 20 นะครับ นะทับ2568นะครับ ได้รับคำสั่งจากท่านทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับได้มีคำสั่งถึงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพันตำรวจตรียุทธนาแพรดำแล้วก็พันตำรวจตรีณัฐพลดิษยธรรมและทีมงานทั้งหมด ให้ทำคดีน้องแตงโมอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ต้องเห็นแก่หน้าใคร เมื่อหลักฐานถึงใคร เอาหมด นะครับเอาหมด และไม่มีใครสามารถแทรกแซงได้นะครับ ไม่มีใครที่จะเข้ามาแทรกแซงในคดีของน้องแตงโมได้นะครับ ผมเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า ก่อนหน้านี้มีที่ปรึกษาของรัฐมนตรีเข้าไปแทรกแซง นำเสนอนะครับเราก็ให้อาจารย์ปานเทพเปิดหน้าเลย ผมบอกนะครับว่าผู้ใดเข้ามาแทรกแซงในการทำคดีน้องแตงโมของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ เราจะมีการเปิดหน้าให้พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศรับรู้ว่าบุคคลใดเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาสั่งการให้มีการล้มคดีของน้องแตงโมในกรมสอบสวนพิเศษเกิดขึ้นเราจะมีการประจานนะครับให้สังคมไทยรับรู้เราไม่เกรงกลัวเรื่องการฟ้องหมิ่นประมาทเราจะมีการเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าบุคคลใดเข้ามาแทรกแซงการทำคดีของน้องแตงโมที่กรมสอบสวนพิเศษทันทีนะครับผมยืนยันต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับว่า พี่ยักษ์เองก็ได้รับมอบหมายคำสั่งมาจากผู้ใหญ่ระดับประเทศ ให้ดำเนินคดีกับน้องแตงโมอย่างถึงที่สุด อย่างตรงไปตรงมา แล้วก็ใช้หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นะครับ มาทำคดีนี้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมกับน้องแตงโมแล้วก็เป็นสิ่งที่ ต้องการกู้ศักดิ์ศรีของกรมสอบสวนคดีพิเศษและกระทรวงยุติธรรมที่เราได้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมท่านทวีสอดส่องซึ่งได้เห็นความสำคัญของคดีน้องแตงโมเป็นคดีสำคัญระดับชาตินะครับแล้วก็เป็นคดีที่ต้องการกู้ศักดิ์ศรีของกระทรวงยุติธรรมที่นะครับประชาชนไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นมานานกรมสอบสวนคดีพิเศษไม่ได้เกิดความเชื่อมั่นมานานในคดีน้องแตงโมนะครับเรายืนยันนะครับว่า ไม่มีใครแทรกแซงได้นะครับ ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมา เราได้มีการ ประสานงานโดยการส่งพยานนะครับขณะนี้เนี่ยนะครับพยาน4ปากแรกสอบเสร็จสิ้นแล้วนะครับยังมีการเพิ่มเติมอีกนะครับเรื่อยๆนะครับนะในเรื่องของการสอบปากคำแต่หลักฐานต่างๆก็จะมีการทยอยส่งไปให้กับ กรมสอบสวนพิเศษเรื่อยๆแล้วก็ที่สำคัญสุดคือเราได้มีการร้องขอมีการนะครับสอบ พี่เต้มงคลกิจนะครับซึ่งเป็นเจ้าของกล้องวงจรปิดทั้งหมดนะครับโดยให้เครดิตพี่เต้มงคลกิจเนี่ยนำไปมอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษซึ่งถือว่าเป็นพยานหลักฐานใหม่ที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในสำนวนของตำรวจมาก่อน 2เราให้มีการสอบพี่ไทยนะครับ เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์แล้วก็พี่บินบรรลือฤทธิ์ในฐานะที่เป็นผู้ที่พบศพน้องแตงโมนะครับแล้วก็มีการสอบพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเกี่ยวกับเรื่องของรายการโหนกระแสซึ่งผมได้นำไปใช้ในศาลอาญานะครับหลักฐานที่พี่หนุ่มกรรชัยทำมาเนี่ยถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ทำได้อย่างละเอียดแล้วก็ต้องชื่นชมพี่หนุ่มนะครับว่าทำและทีมงานเนี่ยทำสำนวนคดีน้องแตงโมเนี่ยทำให้พวกเราทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับที่พี่หนุ่มจะต้องมาทำตอนนี้นะครับผมยืนยันนะครับว่าพี่หนุ่มพูดถูกแล้วนะครับว่าพี่หนุ่มก็เกรงกลัวเรื่องของละเมิดอำนาจศาลแต่ ผมก็บอกว่าจริงๆ สิ่งที่พี่หนุ่มทำมาให้เรานะครับ3 ปีที่ผ่านมามันเพียงพอต่อการที่จะเอาผิดกับคนบนเรือเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐได้ทุกหน่วยงานทบวงกรมนะครับนะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในคดีนี้นะครับนะผมว่าได้มีปรากฏหลักฐานเป็นภาพ ในการออกรายการโหนกระแสทุกตอนเราได้นำไปใช้นะครับในคดีใหม่แล้วก็ได้นำไปใช้ในศาลอาญานะครับเรียบร้อยและศาลได้มีคำพิพากษาในศาลอาญานะครับยกฟ้องผมแล้วก็ได้มีการพิสูจน์ความจริงไปแล้วว่าน้องแตงโมบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือแล้วก็นะครับ ไม่ได้ตกท้ายเรือแล้วก็เส้นผม3 เส้นไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับที่จะเป็นความจริงพูดง่ายว่าเป็นพยานหลักฐานที่ไม่น่าเชื่อถือแล้วก็เชื่อว่านะครับ นะเจ้าที่ตำรวจนะครับ21 นายนะครับเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือนะครับนะเอื้อประโยชน์ให้กับคนบนเรือ ดังนั้น ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ในคดีน้องแตงโมในขณะนี้นะครับ สิ่งที่พี่น้องประชาชนคนในประเทศเกือบ 90% สงสัยนะครับ เราได้ทำการสืบสวนสอบสวนเราได้ให้เอกราชนามโภคิน ทำข้อมูล GPS นะครับแล้วก็ ในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้าเนี่ย เราจะได้ GPS ตัวจริงนะครับที่เป็นต้นฉบับ ของเรือลำที่เกิดเหตุนะครับ นะ นำมามอบให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ซึ่งเป็น GPS ต้นฉบับนะครับ ของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยจะได้รับในสัปดาห์หน้านะครับจะมีเจ้าของบริษัทกามินนะครับนะจะนำมามอบให้กับ พิยักษ์ณัฐพลดิษยธรรมที่กรมสอบสวนพิเศษเป็นต้นฉบับนะครับเป็นต้นฉบับนะแล้วก็ จะมีการนำข้อมูลนะครับ GPS ต้นฉบับเหมือนกัน จะมาติดตั้ง ในการจำลองเรือ ในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2568 นะ แล้วก็ร่วมกับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ย จะมีการใช้เครื่องมือพิเศษ นะครับเป็นเลเซอร์สแกน นะ โดยร่วมกับหน่วยงานของรัฐอีกหน่วยงานหนึ่ง จะมีการจำลองวันที่ 17 18 19 3 วันติดนะครับ ในเรื่องของการทำภูมิศาสตร์ แผนที่ จำลองของจริง ในวันที่เกิดเหตุ 24 กุมภาพันธ์ 2565 3 ปีที่ผ่านมา จะมีการจำลองโดยใช้เครื่องมือเลเซอร์สแกนจะมีการใช้ GPS ต้นฉบับของจริง ที่ ใช้โปรแกรม GPS ของจริงติดกับเรือลำที่มันจำลองว่าเส้นทางการเดินเรือของวันที่เกิดเหตุวันที่ 24 กุมภาพันธ์ตั้งแต่ นะครับออกจากท่าเรืออู่ NBC จนกระทั่งไปถึงครัวตานิดแล้วก็ล่องกลับมาถึงท่าเรือ NBC ตลอด จนถึงขนาดที่ว่า มาถึงที่อู่ NBC ในเวลา 4:03 น.จะมีการจำลองของจริงทุกอย่างโดยใช้เวลา 3 วันคือ 17 18 19 นะครับ แล้วก็จะใช้ข้อมูลดาวเทียมทั้งหมด ในการ ทำเป็นนิติวิทยาศาสตร์นะครับทำเป็นนิติวิทยาศาสตร์ให้กับ พี่น้องประชาชนได้ ติดตาม ความคืบหน้าของคดีนี้โดยเป็นเจ้าภาพก็คือว่ากรมสอบสวนพิเศษจะเป็นเจ้าภาพทางชมรมนิติกรรมพร้อมกับทีมงานบ้านพระอาทิตย์ทุกฝ่าย ก็จะเป็นผู้สนับสนุนนำเรือนะครับ มาให้กรมสอบสวนพิเศษ จำลองของจริงนะครับจำลองของจริง อีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับว่าเรากำหนดวันเรียบร้อยนะครับว่า 17 18 19 นะครับจะมีการจำลองโดยใช้ GPS ของจริงใช้ ทุกอย่างของจริงหมดโปรแกรมก็เป็นโปรแกรมของจริงทุกอย่างนะครับนะอันนี้คือแจ้งให้ทราบนะครับ เรื่องต่อมา ในขณะนี้ เราพบจุดที่ต้องสงสัย ว่าจะเป็นสถานที่นะครับนะเป็นสถานที่ ที่น้องแตงโมหายไปหลังจากเวลา 20:36 น.นะ ซึ่ง ผมเชื่อว่าวันนี้อาจารย์ปานเทพก็ได้เปิดเนาะบางอย่างให้ดูไปแล้วนะครับแต่ ทุกอย่างนะครับ เราบอกได้เลยว่า ยังมีอะไรอีกเยอะนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดให้กับพี่น้องประชาชนแต่ผมขอให้บอกเลยว่า นะครับต่อคนทั้งโลกเลยก็ได้ครับต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า คดีนี้เป็นคดีฆาตกรรม 1,000,000% ไม่ใช่เป็นคดีประมาทนะครับนะส่วนที่อัยการฟ้องไปคดีประมาทผมไม่ก้าวล่วงนะครับการพิจารณาคดีของศาลจังหวัดนนทบุรีเพราะเป็นคนละส่วนกันผมใช้ หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ของศาลอาญานะครับศาลอาญารัชดาเป็นตัวตั้งในการทำคดีหรือคดีในการเอาผิดกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วก็เอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันในคดีน้องแตงโมไม่ว่าหลักฐานถึงใคร ไม่ว่าจะถึงสวไม่ว่าจะถึงอดีตผบ.ตร.ไม่ว่าจะถึง นักการเมืองไม่ว่าจะถึงใคร กวาดเรียบครับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศนะครับเราจะกวาดเรียบนะครับเราไม่มีการละเว้นเราไม่มีการเมตตาปราณีต่อบุคคลที่ร่วมกันทุจริตคอร์รัปชันไม่ว่าจะเป็นระดับไหนนะครับต่อให้เป็นพลตำรวจเอกเราก็ไม่มีความเมตตาปราณีต่อให้เป็นระดับสวเราก็ไม่มีความเมตตาปราณีนะครับนะไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเรายืนยันนะครับว่าถ้าหลักฐานถึงเอาหมดครับ เอาหมดนะเอาหมด เพราะคดีนี้นะครับมันมีการพาน้องแตงโมไปขายนะครับนะไปขายนะไม่ใช่ว่าไปเที่ยวล่องเรือนะครับมีคนได้เงินจากการนำน้องแตงโมไปขายนะครับนะ ตัวเลขคือ 400,000 บาทในขณะนี้นะครับที่เรามีหลักฐานที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นคำพูดของคนคนหนึ่ง ยืนยันว่ามีการจ้างน้องแตงโม 400,000 บาทนะครับนะ มา ในการลงเรือครั้งนี้นะครับซึ่งเขาอาจจะลืมไปแล้วว่าเขา นะครับเขาไม่เคยพูดแต่เราได้มีการเก็บหลักฐานเมื่อ3 ปีที่แล้วนะครับว่ามีการยืนยันนะครับว่านำน้องแตงโมเนี่ยนะครับด้วยการจ้างนะ 400,000 บาทไปลงเรือครั้งนี้ นะครับก็รอติดตามนะครับทุกอย่างมีที่มาที่ไปนะครับเดี๋ยวเราให้อาจารย์ปานเทพเป็นผู้เปิดเฉลยไปเรื่อยๆนะครับก็ติดตามนะครับผมให้ทางนิววันเป็นผู้เผยแพร่นะครับนะแล้วก็ผมรับผิดชอบร่วมกันนะครับ พี่น้องครับ พี่น้องสังเกตไหมครับว่าจากกล้องวงจรปิดที่สสเต้มงคลกิจนำมาเผยแพร่กับพี่น้องประชาชนอาจารย์ปานเทพได้นำมาออกในการนิววันแล้วก็ช่อง8นะครับนะคุณพุทธอภิวันแล้วก็คุณเมย์นำมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ เราเห็นไหมครับว่าจะมี2คนชายหญิง ยืนอยู่